สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ผมป้อมสมัยไทยครับ ทัวร์เชียงราย .net นะครับ แนะนำภูชี้ฟ้าในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2556 นะครับ อยู่เบื้องหน้านั้นเป็นทะเลหมอกนะครับที่ สวยสดใสทีเดียวนะครับวันนี้นะครับ ช่วงเวลานี้ผมโชว์เวลาที่ 8:30 นะครับ ทะเลหมอกยังหนาแน่นนะครับ จุดมุ่งหมายของผมในวันนี้คือทะเลหมอกครับ เป็นชมพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ ตี 5:30 นะครับ ตี 5นี้เราต้องถึงข้างบนนี้แล้วนะครับ เพื่อ <coughs> โทษทีครับชม นะครับพระอาทิตย์ขึ้น นะครับ เหนือทะเลหมอกที่ภูชี้ฟ้านะครับ แต่วันนี้นะครับขึ้นมาตอน 8 โมงเศษๆนะครับเพื่อโชว์นะครับให้คณะทัวร์ทุกท่านนะครับที่กำลังชม YouTube ในขณะนี้นะครับได้เห็นว่า 8:30 แล้วนะครับภูชี้ฟ้ายังสวยทีเดียว นะครับบรรยากาศยามสบายๆอย่างนี้นะครับ เย็นๆนะครับ สวยงามจริงๆนะครับบนภูชี้ฟ้า ผมป้อมช่างกล้องมือสมัครเล่นครับ เดินทางนะครับ ขึ้นบนภูชี้ฟ้านะครับตั้งแต่ตี 5ของเมื่อคืนนะครับ แล้วก็พักอยู่บน นะฮะโฮมสเตย์ อย่างอบอุ่นนะครับ แล้วก็เดินทางขึ้นมานะครับบนภูชี้ฟ้านี้ใช้เวลาเพียง 10 นาทีเท่านั้นนะครับ แนะนำที่พักบนภูชี้ฟ้าครับ ภูชี้ฟ้าโฮมสเตย์ครับ ที่พัก นะครับบริการดีนะครับ และวันนี้เป็นวิวแบบ 180 องศา บนหัวสิงห์นะครับ ภูชี้ฟ้าจังหวัดเชียงรายครับ ลาด้วยคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับแนะนำภูชี้ฟ้า โดยผมป้อมสมัยไทยครับลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ